ครับสวัสดีครับบรรดา พ่อแม่พี่น้องสาธารณชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน ขณะนี้ก็คงจะเดินทางกันมา ใกล้จะ เรียบร้อยแล้วขนาดแล้ว ก็ ก็ดีรู้จักว่าคุ้นกันนะครับอย่างคนเรานะครับอาจจะสร้างบุญสร้างกุศลกันเอาไว้ตั้งสมัย คุณพ่อคุณแม่ เมื่อมาถึงระดับคุณลูกคุณหลานคุณเหลนนะได้ดีได้ดีเป็นข้าราชการ นะจะเป็นทหารก็ดีตำรวจก็ดีรู้จักมักคุ้นกันผมเองก็น่าดีใจและก็ปลื้มใจ ว่าบางท่านบาง
ผ้าทั้งเออผ้าไว้ทั้งนี้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย บังอยู่ แยกดีกว่า แยกบังถ้าแยกมันก็จะไม่บัง ใช่ไหม เอออย่างนี้ไปตรงนี้ด้วยเหรอเปล่า อย่างนี้กันอย่างนั้นมันก็ไม่บัง ไม่ไหว อ่าแล้วเดี๋ยวแยกหน่อยแล้วนั่นต้องเรียกของจริงนะ
พระอาจารย์มีมีมีย่องมีกลาง
ไว้กลาง ตรงนี้ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ไว้
ให้เอาตรงนี้ไว้กลางดิ
ไม่รู้
เออเขายกเองด้วย
ไม่มีผมก็สนุก โชว์ แล้วก็จะมีชักชาโชว์ มีเสิร์ฟไฟเอ้ยมีแดง อันนี้ลายเรา อยู่ในพื้นที่โพแก้ว สายสี่อยู่สองเขตระหว่างกรุงเทพมหานครกับ ขึ้นแบบขึ้นมา น้ำจากทีมันเยอะเดี๋ยวนี้เราย้ายมา เราเป็ดกันตุ้ง เที่ยวนี้กะว่าเอา ไอศกรีม สู้กับคาวบอย แล้วก็ระเบิด ลงข้างล่างยก